ความทุกข์ ที่ไม่ได้มาจากโลก แต่มาจากใจที่ยังไม่รู้เท่าทันโลก เคยไหม ที่เพียงแค่ประโยคเดียวจากใครบางคน กลับกลายเป็นแรงสั่นสะเทือนใจ ที่ฝังลึกไปทั้งวัน ทั้งที่อีกฝ่ายพูดโดยไม่ได้เจตนา แค่เพียงผ่านๆ แต่เราเอามาคิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า วนไปวนมา จนใจเหนื่อยล้า เคยไหม ที่ความสำเร็จของใครคนหนึ่ง กลับสะท้อนความล้มเหลวของเราให้ชัดขึ้น โดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจเลยแม้แต่น้อย ไม่ได้แย่ง ไม่ได้แข่งขัน แต่ใจเรากลับรู้สึกแพ้ และเคยไหม ที่เราเศร้าเพราะใครบางคนจากไป ทั้งที่จริงๆแล้ว เขาแค่เดินต่อไปตามเส้นของเขาเอง ไม่ได้ทิ้ง ไม่ได้ลืม แค่ไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วเท่านั้นเอง โลกไม่ได้เปลี่ยนไป มากเท่าที่ใจเราสั่นไหวเองต่างหาก แล้วเคยลองหยุดดูไหมว่า ใครกันแน่ที่ทำร้ายเรา ใช่โลกที่ใจร้ายใช่ไหม หรือจริงๆแล้วคือ ใจของเราที่ยังไม่เข้าใจธรรมชาติของมัน เราอยากให้คนรักเราเสมอ อยากให้สิ่งดีๆอยู่กับเราตลอดไป อยากให้ทุกอย่างราบรื่นตามที่แผนเราวางไว้ เราวางความหวังไว้บนสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้เสมอ แล้วเราก็แปลกใจเมื่อสิ่งนั้นแปรผัน แต่เมื่อมันไม่เป็นอย่างนั้น เราก็เจ็บ เราก็เสียศูนย์ เราก็รู้สึกเหมือนถูกหักหลัง ทั้งที่จริงๆแล้ว ไม่มีใครตั้งใจทำร้ายเราเลย โลกอ่ะไม่ได้ผิด ที่ไม่เป็นไปตามใจเรา มันเป็นของมันอย่างนั้นอยู่แล้ว และมันก็ยังเป็นอย่างนั้นต่อไป ไม่ว่าเราจะยอมรับหรือไม่ ฤดูมีสี่ฤดู ฝนย่อมมีวันตก แดดย่อมมีวันแผดเผา เมฆย่อมมาแล้วไป ทะเลก็มีคลื่นสงบและคลื่นลมแรง คนก็เช่นกัน มีรักก็มีพราก มีพบก็มีลา มีชมก็ยังมีชัง มีวันฟ้าสว่างและวันครึ้มฝนในใจ ชีวิตไม่เคยสัญญาว่าจะยุติธรรมกับเรา แต่เราเองที่ไปสัญญากับตัวเองว่า จะไม่ยอมทุกข์ถ้าไม่เป็นดั่งใจ นิยายสั้น ต้นไม้ในใจ กล้า เด็กหนุ่มวัยยี่สิบปลายๆ ที่เต็มไปด้วยความฝันและความหวัง เขาเติบโตมาในแนวคิดว่าความพยายามไม่เคยทรยศใคร เขาเชื่อว่าถ้าเขาทำดีมากพอ อดทนมากพอ ขยันมากพอ ชีวิตจะตอบแทนเขาด้วยความสำเร็จและความมั่นคง แต่ในปีที่เศรษฐกิจพลิกผัน บริษัทที่เขารักและทุ่มเทมาตลอด กลับปลดเขาออกอย่างไม่ทันตั้งตัว ทั้งที่ก่อนหน้านั้น เขาเพิ่งได้รับคำชมจากหัวหน้า เขานั่งอยู่ในห้องเงียบๆหลายวัน ไม่พูดกับใคร ไม่แม้แต่จะมองกระจก ทำไมโลกถึงใจร้ายกับเราแบบนี้ เขาถามตัวเองซ้ำๆ เสียงในหัวเริ่มกระซิบแรงขึ้นเรื่อยๆ ว่าเขาไม่ดีพอเหรอ ว่าเขาล้มเหลว ว่าเขาไร้ค่า เขาเริ่มไม่แน่ใจว่าความเจ็บนี้มาจากการถูกเลิกจ้าง หรือจากความหวังที่พังทลายกันแน่ จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาเดินเข้าไปในสวนเก่า ที่เคยไปกับพ่อแม่เมื่อตอนเด็กๆ ที่นั่น เขาเจอต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งที่โดนฟ้าผ่าจนเปลือกแหว่ง กิ่งหักไปหลายกิ่ง แต่ใบมันยังเขียว รากยังยึดยึดแน่น กลิ่นดินหลังฝนตกยังหอมเหมือนเดิม แม้จะไม่งดงามเหมือนเก่า แต่มันยังยืนอยู่ด้วยตัวเอง ชายชราที่นั่งข้างๆ เห็นกล้านิ่งมองต้นไม้อยู่นาน ก็เอ่ยว่า ต้นไม้ไม่โกรธฟ้า เพราะมันเข้าใจว่าฟ้าเป็นของฟ้า กล้าหันมามองชายชราสีหน้าสับสน แล้วถ้าเราไม่อยากเจ็บล่ะครับ เราไม่อยากโดนฟ้าผ่าเลย ทำยังไงดี ชายชรายิ้มบางๆ ก็แค่ไม่ยืนรอให้ฟ้าผ่าตลอดเวลา อย่าไปยึดกับอะไรที่แปรเปลี่ยนตลอดเวลา ต้นไม้บางต้นไม่พยายามยืนเด่นท้าลมฟ้า แต่กลับอยู่ได้นานที่สุด เพราะมันรู้จักโน้มตัว รู้จักนิ่ง และรู้จักเติบโตในแบบของมันเอง กล้านิ่งไปนานก่อนจะพูดออกมาว่า บางทีผมอาจไม่ได้แพ้โลก แต่แพ้ใจตัวเองที่คาดหวังมากเกินไป ทีนี้ เราลองถามใจเงียบๆดูไหม วันนี้เราทุกข์เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ หรือเพราะความคิด ความกลัว ความยึดติดของเราเองที่เติมแต่งให้มันใหญ่ขึ้น แล้วเราเคยปล่อยวางจริงๆไหม หรือแค่บอกตัวเองว่าไม่เป็นไร แต่ใจยังยอมปล่อยจริงๆเหรอ บางครั้งการรู้ทันใจตัวเอง ก็เหมือนการเอาไฟฉายส่องทางไปในป่ามืด เราจะเริ่มเห็นว่าบางเรื่องมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด บางความเจ็บปวดมันไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป บางคำพูดที่ใครเคยพูดทิ่มแทงเราไว้ พอเราวางมันได้มันก็แค่เสียงลมผ่าน และบางความทุกข์มันมาจากการไม่ยอมปล่อยแค่เพียงนิดเดียว เหมือนเชือกที่มัดแน่นอยู่ ไม่ใช่เพราะเงื่อนมัน แต่เพราะมือเรายังกำไว้ไม่ยอมคลาย ถ้าใจเราเท่าทัน โลกจะเป็นอะไรก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ เพราะเราวางได้ ปรับได้ และยิ้มได้ แม้ในวันที่มันไม่ง่าย แม้ในวันที่ทุกอย่างไม่เป็นอย่างใจ ใจก็ยังอยู่กับเราอย่างมั่นคงได้ แล้วคุณล่ะ วันนี้คุณกำลังทุกข์เพราะโลก หรือเพราะใจยังไม่รู้เท่าทันโลกกันแน่ คุณพร้อมจะเป็นต้นไม้ต้นนั้นหรือยัง ที่แม้จะเคยถูกฟ้าผ่า แต่ก็ยังยืนได้ด้วยรากแห่งความเข้าใจ ใครเคยเป็นบ้างลองคอมเมนต์มาดู ลองเล่าเรื่องที่คุณเคยทุกข์ แต่เมื่อเวลาผ่านไป กลับมองเห็นว่าเราแค่ไม่รู้ทันใจตัวเองในตอนนั้น หรือลองเขียนจดหมายถึงตัวเองในวันนั้น บอกกับเขาว่า เธอไม่ได้ผิด แค่ยังไม่เข้าใจใจตัวเอง บางทีสิ่งที่คุณเรียนรู้ อาจเป็นแสงเล็กๆ ที่ช่วยให้ใครอีกคนเดินผ่านคืนที่มืดที่สุดของเขาได้เช่นกัน ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ